ขายแล้วเหรอ เฮ็ดแล้วหมดแล้ว
วิถีชาวบ้านจะเอาปลาตาก
ฮะ
ยืมหมวกกันนอกเลย
นั่นเนาะ
คือภาษาบักเล่าในมึงไปเปิดใส่
พูดมันดูมันไปตัวจะแดง
แม่ตากปลา
มันสิบ่หมดตรงนี้เฮ็ด
ตึกสามชั้น
เฮ็ดหยัง
นี่ตึกสามชั้น
เฮ็ดหยัง
ตากปลาตึกสามชั้น ไหว สายขาดมันหนักกระดอ สายปุด ตากปลาแห้ง